ชาวยิวยึดปายไม่เกินจริงค่ะ ลือแซดคนไทยถูกกันออกจากพื้นที่ ซ้ำร้ายยังถูกปิดปากจนผวา เอาจริงๆ ถ้าพูดถึงปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยทุกคนก็คงจะนึกถึงบรรยากาศที่ชิลๆหมอกหนาๆ คาเฟ่ hip ๆกับนักท่องเที่ยวหลากหลาย แต่ตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าปายไม่ได้มีแค่สาย backpacker หรือว่าฮิปสเตอร์เท่านั้นแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงหลังๆมานี่ค่ะ ชาวอิสราเอลเนี่ยเข้ามากันเพียบเลยคุณผู้ชม แถมไม่ได้เข้ามาแค่เที่ยวค่ะ แต่ว่าเข้ามาอยู่กันแบบยาวๆเลยจ้า ล่าสุดค่ะก็มีคนแปะโปสเตอร์ต่อต้านอิสราเอลตามเสาไฟตามกำแพงในเมือง ซึ่งเนื้อหาเนี่ยรุนแรงมากๆ ได้มีการพูดถึงสงครามในปาเลสไตน์ การล้างเผ่าพันธุ์และการกดขี่ของอิสราเอลแบบตรงๆไม่อ้อมค้อม ซึ่งพอมีเรื่องแบบนี้เข้ามาคุณผู้ชมมันก็เลยทำให้คนในพื้นที่เนี่ยเริ่มตั้งคำถามกันแล้วว่าปายกำลังจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของดราม่าระดับโลกหรือเปล่า ซึ่งโปสเตอร์ต่างๆนี้นะคะก็เป็นฝีมือของชาวอิสราเอลเนี่ยแหละค่ะที่ได้มาแปะเอาไว้ค่ะ ซึ่งโปสเตอร์ที่ว่าไม่ใช่ข้อความลอยๆนะคะ แต่มาพร้อมกับภาพแรงๆ และสัญลักษณ์ที่ชัดเจนค่ะ อย่างเช่นธงปาเลสไตน์บวกกับคำถามแซะชาวอิสราเอลแบบหนักมาก อย่างเช่นว่าอย่าดูดายเมื่อเลือดของเพื่อนบ้านถูกหลั่ง หรืออีกข้อความหนึ่งค่ะที่ได้เขียนแปลภาษาไทยนะคะว่าในปาเลสไตน์เครื่องมือแห่งการกดขี่แบบเดียวกันที่ถูกนำมาใช้อีกครั้งหนึ่ง หรืออย่างโปสเตอร์นี้ค่ะที่เขาเขียนข้อความนะคะว่าคุณยังเรียกตัวเองว่าเป็นชาวยิวอิสราเอลได้อยู่หรอ ถ้าคุณปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งนี้แค่ส่วนหนึ่งของตัวอย่างโปสเตอร์เท่านั้นนะคะ แต่ต้องบอกว่าเห็นข้อความแล้วมันก็แอบขนลุกเบาๆนะคุณผู้ชม สงสัยอำเภอปายจะได้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอปาเลสไตน์แล้วค่ะ แล้วต้องบอกว่าคนในพื้นที่นะคะก็เริ่มสงสัยเหมือนกันว่าปายกำลังเปลี่ยนไปหรือเปล่า เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือว่าคนปายเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกแล้วแหละว่ามีชาวอิสราเอลเนี่ยเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆ จากหลักพันคนค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นหมื่นแล้ว และได้ข่าวว่าประมาณ สามถึงสี่ หมื่นคนเลยนะคะ ไม่ใช่แค่มาเที่ยวแต่ว่ามาตั้งรกรากกันอย่างจริงจังเลยค่ะ ซึ่งมีรายงานค่ะว่าบางโรงเรียนที่เกาะพะงัน นักเรียนกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กอิสราเอล และที่ปายเนี่ยก็เริ่มแล้วนะคะ เริ่มมีโบสถ์ยิวแล้ว และก็แว่วๆมาค่ะว่ากำลังจะมีโรงเรียนด้วย บางร้านค่ะในปายต้องบอกว่ากลายเป็นร้านที่คนอิสราเอลมาใช้บริการแทบจะทั้งหมดแล้ว และล่าสุดก็มีข่าวค่ะว่าชาวอิสราเอลบางกลุ่มกำลังซื้อที่ดินในปายกันแล้ว ชาวบ้านเนี่ยก็เริ่มตั้งคำถามกันแล้วค่ะว่านี่เรายังอยู่ในเมืองไทยอยู่ไหม แบบนี้อีกไม่กี่ปีก็คงจะเป็นชุมชนของอิสราเอลใช่หรือเปล่า และเท่านั้นยังไม่พอค่ะ ล่าสุดก็มีดราม่ามาเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าทางด้านของเจ้าของร้านบางแห่งค่ะ ได้มีการติดโปสเตอร์ไว้นะคะที่หน้าร้าน ว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการต้อนรับชาวอิสราเอล เพราะว่ามาเนี่ยก็ชอบเสียงดังชอบมีเรื่องมีเรื่องกัน แต่เจ้าหน้าที่ค่ะก็บอกให้เอาออกไป ก็คือต้องต้อนรับให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีพฤติกรรมดีหรือไม่ดี ทำให้คนไทยเนี่ยก็เริ่มสงสัยว่าเฮ้ยนี่มันบ้านเราหรือเปล่า คนไทยเนี่ยไม่สามารถพูดเรื่องนี้ได้เลยเหรอ ในขณะที่ชาวต่างชาติสามารถแสดงออกได้อย่างเต็มที่ และเรื่องนี้ค่ะก็ทำให้ชาวบ้านไม่พอใจหลายคนรู้สึกค่ะว่านี่เนี่ยมันเกินไป เอาจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองนะคุณผู้ชม แต่ว่ามันกระทบไปถึงเรื่องเศรษฐกิจ สังคมและความมั่นคงของพื้นที่ด้วย ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ปายก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ตลอดกาล คุณผู้ชมลองนึกภาพตามดูนะคะ ในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย ถ้าสมมุติว่าปายกลายเป็นแหล่งรวมของชาวอิสราเอล แล้วนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นเนี่ยเขาจะมาเที่ยวที่นี่ยังไง ลองดูเคสของเกาะพะงันเป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ ที่ตอนนี้นะคะมีโรงเรียนแห่งหนึ่ง ชาวอิสราเอลเรียนอยู่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงเรียน ตอนแรกเนี่ยคนในท้องถิ่นก็ไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งเริ่มเห็นค่ะว่ามีร้านค้า มีร้านอาหารที่พักธุรกิจบางอย่างเริ่มมีชาวอิสราเอลเป็นเจ้าของ ทำให้คนไทยในพื้นที่เนี่ยก็เริ่มกลายเป็นแค่พนักงานไปโดยปริยาย และหากว่าถ้าปายเนี่ยเดินตามเส้นเดียวกัน อีกไม่กี่ปีข้างหน้า คาเฟ่ที่เคยเป็นจุดเช็คอินของคนไทย ก็อาจจะถูกแทนที่ด้วยร้านที่รับรองลูกค้าเพียงกลุ่มเดียว โรงแรมที่เคยเปิดรับนักท่องเที่ยวหลากหลาย ก็อาจจะถูกปรับให้เหมาะสมกับชุมชนอิสราเอลเป็นหลัก ร้านค้าเล็กๆของคนท้องถิ่นค่ะไม่ต้องพูดถึงเลย ก็ค่อยๆถูกกลืนกินไป เพราะว่าทุนต่างชาติเข้ามาครอบครอง และแบบนี้เนี่ยเงินการท่องเที่ยวยังจะหมุนเวียนอยู่ในมือคนไทยเหมือนเดิมหรือเปล่า ส่วนในเรื่องของการครอบครองที่ดินค่ะคุณผู้ชม ถ้าชาวต่างชาติเนี่ยเขาเข้ามาซื้อที่ดินเรื่อยๆนะคะ อีกสิบปีข้างหน้าปายจะกลายเป็นของใคร ลองย้อนไปดูของกรณีของเชียงใหม่ก็ได้ค่ะ ที่หลายปีมานี้เนี่ยก็เริ่มมีข่าวแล้วว่าชาวจีนจำนวนมากซื้อบ้านและที่ดินเปิดร้านอาหารทำธุรกิจของตัวเอง จนทำให้บางจุดของเมืองเนี่ยกลายเป็นย่านต่างชาติไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ค่ะปายเนี่ยก็เริ่มมีสัญญาณแบบเดียวกันเลย เพราะว่าหนึ่งค่ะมีรายงานค่ะว่าชาวอิสราเอลบางกลุ่มกำลังซื้อที่ดินในปาย แถมยังมีโบสถ์ที่เกิดขึ้นอีก และยังมีข่าวแว่วๆว่าอาจจะมีโรงเรียนตามมา และถ้าเกิดเป็นแบบนี้ค่ะ ราคาที่ดินจะพุ่งสูงขึ้นจนคนท้องถิ่นไม่สามารถซื้อที่ดินในบ้านเกิดตัวเองได้ และไหนจะเรื่องของความมั่นคง จากเมืองท่องเที่ยวสู่สนามรบทางอุดมการณ์เลยก็ว่าได้ หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นแค่เรื่องของการท่องเที่ยว แต่ถ้าเกิดมองให้ลึกลงไป ปายกำลังเป็นพื้นที่อ่อนไหวทางอุดมการณ์ค่ะ โดยถ้าเกิดเราย้อนไปดูประวัติศาสตร์นะคะ ที่ไหนที่มีความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ ที่นั่นเนี่ยมักจะมีปัญหาเสมอ ซึ่งถ้าหากปล่อยให้กระแสต่อต้านอิสราเอลในปายแรงขึ้น ก็อาจจะมีการแทรกแซงจากกลุ่มต่างชาติไหม อันนี้เนี่ยแค่ตั้งข้อสงสัยนะคะ และถ้าเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นจริง ปายยังเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ปลอดภัยอยู่หรือเปล่า และเรื่องนี้ค่ะไม่ต้องมองไปไกลเลยคุณผู้ชมเอาแค่เรื่องโปสเตอร์ที่เจ้าของร้านเขามาติดไว้แล้วโดนบอกให้เอาออกดีกว่า นี่ก็ทำให้คิดแล้วนะคะว่าคนไทยไม่มีสิทธิ์อะไรเลยใช่ไหม และตอนนี้ค่ะก็ยังไม่มีมาตรการอะไรออกมาที่ชัดเจนเลย แต่ว่าประชาชนเนี่ยก็เริ่มเรียกร้องนะคะว่ารัฐบาลควรจะทำอะไรสักอย่าง อย่างเช่นตรวจสอบการถือครองที่ดินของชาวต่างชาติสักหน่อยไหมล่ะ อย่างน้อยเนี่ยก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซากแบบที่เชียงใหม่หรือที่เกาะพะงัน ซึ่งเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าร้อนแรงนะคะ จนรัฐบาลเนี่ยต้องออกมาชี้แจงเลย ล่าสุดค่ะนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ได้ตอบคำถามสั้นๆค่ะ โดยท่านนายกบอกว่าตรวจสอบแล้วไม่จริง แต่จะให้นายอนุทินรองนายกเตรียมลงพื้นที่อำเภอปายในสัปดาห์หน้า เพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งค่ะ และแม้ว่ารัฐบาลจะบอกว่าไม่มีอะไรที่ต้องกังวล แต่ว่าเสียงในโซเชียลเนี่ยเหมือนจะสวนทางนะคะ ยังมีคนตั้งคำถามต่อไปค่ะว่า ถ้าไม่มีอะไรทำไมคนในพื้นที่ถึงเริ่มรู้สึกว่าชุมชนอิสราเอลขยายตัวมากขึ้น หรืออย่างคำถามที่ว่าถ้ารัฐบาลตรวจสอบแล้วจริง แปลว่าการซื้อที่ดินการเปิดกิจการและการตั้งโบสถ์ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลใช่ไหม บางคนค่ะก็ถามว่าแล้วทำไมเจ้าของร้านที่ติดโปสเตอร์ถึงถูกให้เอาออกล่ะ ก็คงจะไม่มีใครตอบคำถามได้ในตอนนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่แน่ๆเลยก็คือว่าถ้าเราไม่ตั้งคำถามในวันนี้ อนาคตค่ะ อำเภอปายก็อาจจะไม่ได้อยู่ในมือของคนไทยอีกต่อไป